อย่าลืมกด Subscribe TVB Thailand และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ
สติ๊กเกอร์ไลน์คำคมหนังจีน ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ Sticker Shop หรือ Line Store
แสดงว่าไม่เป็นไรแล้วใช่ไหม
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
นี่ได้ยินหมอบอกว่าจะโดนพิษเถาวัลย์พิษมันใช่หรือเปล่าล่ะเนี่ยฮะ
นั่นน่ะสิเถาวัลย์อะไรนะ
ใครจะไม่รู้เถาวัลย์อะไรกันเล่า
ทำไมไม่ถามอ่ะ
ก็ถามแล้วเขาบอกว่าไม่รู้จักมันนะทำไมอ่ะ
มันก็จริงอะนะ
ถามหน่อยแต่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเหรอเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไร
บอกหน่อยได้ไหมมาทำไมอะฮะบอกได้ไหม
ใครจะไปรู้แล้วมืดโซโลโซโลอยู่กลางป่าชิวไปชิวมาทันใดนั้นไอ้ยาจากนั้นเขาก็เวียนหัว แล้วก็เอ๊ะ
อ๋อ
พิษของข้าออกฤทธิ์ช้าแต่ของเขารวดเร็วแปลกจัง
เฮ้ยแปลกจังมีคนถูกพิษอีก
นั่นสิมีใครโดนอีกเหรอใครโดนใคร
นั่นน่ะสิ มีคนโดนพิษอีกแล้วเนี่ยฮะบอกกับข้าข้าจะใช้พลังขับให้
ภูมิต้านทานคนไม่เหมือนกันนะพิษเลยกำเริบต่างกัน
อ๋อที่จริงอย่างนี้นี่เอง
นี่เจ้าไม่รู้หรือว่าแกล้งไม่รู้ผู้หนานแบกเจ้ากลับมาตั้งสี่ชั่วยามนะ
นั่นน่ะสิ
อีกอย่างนะเฉาจริงก็บอกผู้จะกลับมาช้าลงโทษหมูหนานถูพื้นเจ้าโชคดีโดนพิษเข้าไปไม่งั้นเจ้าหนีไม่พ้นแน่เลย
โชคของเจ้านะ
เสียใจด้วยนะขอโทษทีขอโทษทีขอโทษนะเสียใจด้วยนะทำเจ้าเดือดร้อนไปด้วย
หลาน
ไม่ไร
เจ้าเฮ้ยเขาเซินติดอยู่บนเขาตั้งนานนะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าฮะ
ไม่มี
ไม่มีจริงนะ
ไม่มี
นี่อย่าโกหกข้านะ
ข้าบอกแล้วว่าไม่มี
นี่เจ้านึกดูให้ดีนะข้าจะถามอีกครั้งนะเจ้ากับเขาอยู่บนเขาตั้งนานน่ะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเหรอฮะ
ข้าจะตอบเป็นครั้งสุดท้ายข้ากับเขาไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก
ไม่ก็แล้วไป นี่คิดดูให้ดีๆนะไม่จริงจริงหรือเปล่า
บอกแล้วว่าไม่มี
บอกมา
มีนิดเดียวเอง
นิดเดียวก็ตบอกมา
ก็ได้ฮัวมู่หนานเป็นลูก
นี่
ลูกชายกตัญญู เขาไม่อยากให้พ่อแก่ต้องไปตกระกำลำบากกลางสมรภูมิจะได้ทำศึกแทนพ่อ
แล้วทำไมอ่ะ
ขอนั่งพูดได้ไหมมันใกล้ชิดดี
แล้วรำคาญ
เขาเป็นลูกนอกกฎหมาย ที่จริงหัวหูนะมีเมียน้อยอยู่ทางใต้นะพอให้กำเนิดเขาก็เลยพากลับมาไม่รู้สึกเลยตอนฮัวมู่หนานพูดสำเนียงแปลงๆแบบแหล่งใต้
ใครสืบเรื่องนี้
ครับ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 เอาอย่างนี้นะขอเวลาหน่อยนะข้าจะสืบมาให้ใหม่
เลยไปเลย
งั้นขอค่าน้ำร้อนน้ำชาหน่อย
ที่จะใช้หมดแล้ว
ยังครับ
ปะเลยไปเลย
ครับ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 
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยไข้ขึ้นหรือยังไงเรามาเจ็บนะเฟยโอ้ย
บอกมาเลยทำอะไรลับๆล่อๆกับหลางเหยินหรือว่าทรยศข้า
ทรยศจะมาไล่กันแล้วอ๋อ
ไม่เหรอทำไมทำอะไรลับๆล่อๆ
หลางเหยินแล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยล่ะ
บอกมาสิบอกมาซะดีๆ
ไม่บอก
บอกมานะคุยกันตั้งนานสองนานนะฮะ
เชื่อเลยกลัวเราจะบอกให้
ลุกขึ้นมาบอกมาบอกมา
ก็ตอนนี้ก็ไม่มีใครแล้วปล่อยก่อนสิ
บอกมาสิ
เฮ้ยคอยสืบเรื่องเจ้า
สืบเรื่องข้าทำไม
เปียกหมดเลยโอ้ก็เขาบอกว่า
เบาๆสิ
เขาบอกว่าเจ้าน่ะเป็นไส้ศึกของข้าศึกอะบอกไม่ใช่ลูกหัวหูก็เลยให้สืบดู
แค่นี้เองอะ
ใช่แล้ว
นี่ คิดลามกอีกอย่างนั้นใช่ไหม
เปล่าคันจมูกอยู่อะ
ข้าขอเตือนนะอย่าลืมที่สาบานเอาไว้ล่ะ
รู้แล้วนะแม่คุณเอ้ย
นี่อย่าให้ข้าเห็นเจ้าจี้จุดกำเดาต่อหน้าข้าอีกนะ
นี่
อิ่มหรือยังไปกลับไป ไปละสากไปก่อนนะไปก่อนนะ
ท่านซันกังคงไม่รังเกียจนะ ข้ารู้ว่าท่านคงไม่รังเกียจ กินข้าวเหรอ อ่ะกินกลับสิ อ่ะเอากระดูกหมูนะ อ่ะนี่ไข่ เอาผักด้วย
เฮ้ยมีที่ว่างด้วย กินข้าวดีกว่ามีที่ว่างกินข้าวดีกว่าตรงนี้แหละท่านสักกลางนะ ตักข้าวมาแล้ว กลิ่นไอไม่ดี เพน
เพนไป โต๊ะไหนอีก
เมื่อกี้ตักถึงไหนแล้ว นี่กินผักสิอ่ะ
ข้าอิ่มแล้วตามสบายเถอะนะ
คือ ข้าอาจจะตื่นเต้นเกินไปพอนึกว่าจะได้สู้กับทู่เจี๊ยะก็ควบคุมตัวเองไม่อยู่ ท่านซานกัง เดี๋ยวเรามาฝึกกระบี่กันนะ สองคนฝึกจะก้าวหน้าเร็วขึ้น ดีไหม เอาตามนี้นะ
ทีนี้บุญหนานเอาหน่อยสิไม่ได้จะพูดด้วย
งั้น เดี๋ยวพบกันนะ
ขอโทษนะ มา
<laughs>
อ่ะนี่
อะไรเล่า
นี่ ทำไมถึงดีกับฉีซานกังนักล่ะฮะก็ไหนว่าเขาหลงรักหลังเสียวๆไง
เขาคิดมาแล้วนะ ข้าตัดใจจากเขาไม่ได้อะ และเข้ากับหลังเสียวๆก็ไม่คืบหน้า คิดว่ายังพอมีโอกาสนะ
มีโอกาสที่ทำไม ฮะฉีซานกังเห็นเจ้าเป็นหัวหมูหนานนะ
ไม่เคยได้ยินหรือไงต้องค่อยๆล้างสมองเขา ในเวลานี้จะค่อยๆชักจูงเขาเอาข้อดีของฮัวมู่หลานมาบอกมาเล่าให้เขาฟัง แล้วเขาก็จะชอบไปโดยปริยายไงเล่า
นับวันก็ยิ่งไม่เข้าใจเจ้าใหญ่เลยเนี่ย
พี่ไม่เข้าใจละ
หัวหน้าครับ
ฉีซันกัง
หัวหน้าเฉาครับ
มีคนฝากจดหมายให้เจ้า
ขอบคุณนะครับ แม่นม ลูกข้า
เฮ้ย ไม่ใช่ฉบับนี้หยิบผิด นี่อันนี้
อ๋อขอบคุณนะครับ อ๋อแม่นมน่าเสียวๆที่ร้านเหล้าเหรอ
แม่นมเสียวเสียวร้านเหล้า กลัวคนไม่ได้ยินเหรอตะโกนซะดังเชียว <laughs> อ่ะทำบุนาน หรือว่ารอฉีซานกังอยู่ โถ่เอ้ยในลักษณะนี้คงไม่มีคนบอกกับเจ้าตอนนี้เขากำลังเสียวๆนะอยู่ที่ร้านเหล้า นุ่งหนิงกัน2 ต่อ 2แหละ
ฮะ
นี่เอาอีกจอกสิ
ขอบคุณ
<laughs> พูดก็พูดเถอะนะ รู้สึกว่าเราวาสนาต้องกันนะแต่เพิ่งพบกันไม่กี่ครั้งเองเหมือนคุ้นเคยกันมาตั้งนาน
ข้าเองก็รู้สึกเช่นนั้นนะ อ้าว ใครกันช่างคิดดีจองโต๊ะเอาไว้
อ๋อคุณชายข้าเอง นัดกับคุณหนูหลางมาดื่มเหล้าฟังเพลงกันที่นี่ไง
โอ้งั้นเหรอ นึกว่ามีงานสำคัญรออยู่ต้องรีบไปทำข้าขอตัวนะ
อ๋อค่ะค่ะ
ไว้จะมาใหม่นะจ๊ะ
ไม่ดื่มแล้วเหรอ
ไม่ละจ้ะ
แม่นม
อ๋อทั้งสองเจอข้างในสิ
เชิญ
อ่ะดื่มเหล้าก่อน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับแม่นม
เหล้ารสเลิศดีจังเลย
อ๋อแน่นอนสินี่เป็นเหล้าองุ่นสูตรแท้ดั้งเดิมของทู่เจี๊ยะเลยทีเดียวนะกว่าจะหามาได้นะแสนยากเย็นมากเลยทีเดียว
คุณชายเพื่อเอาใจนางในดวงใจโถ่น่าสงสารจริงๆละเอียดอ่อนจัง
ดื่มเหล้าองุ่นรสดีของทูเจียน่ะ และจะขาดดนตรีไพเราะของทูเจียได้อย่างนั้นเหรอ
ฉันละเอียดอ่อนจัง
บังเอิญนะ
เชิญก็สู้พบบังเอิญไม่ได้นั่งด้วยคนได้มา
ตั้นสิ
คุณชายทั้งสองโต๊ะนี้คุณชายฉีจองไว้แล้วนะคะเอาไปทางนู้นเถอะมีโต๊ะว่างอีกนะคะ
โอ้เจ๊หวนเจ๊หวนไม่ใช่ข้าไม่รู้จักสนิทสนมกับคุณชายฉีกับคุณหนูหลางนี่เราเป็นเพื่อนกันนะจะมีปัญหาอะไรล่ะเนาะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกเชิญนั่งก่อนสิ
นั่งเลยนั่ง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 
ขอโทษนะ แล้วเรามีจอกไหมแล้วตะเกียบ
อ๋อมีจะเดี๋ยวมาให้
เอามาแล้วเหรอขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับเจ๊หวนขายดีหรือเปล่าครับไม่เลวไม่เลวคงสบายแล้วสินะ
ขอบคุณค่ะ ตามสบายนะอร่อย
อร่อยเลยงั้นกินเยอะๆสิจ้า
อืม
อ่ะนี่นะ
ขอบคุณนะ
คุณหนูเสี่ยวๆอยากจะพอมีเวลาเขาจะเล่นมายากลให้ดูนะ
ดู
มีเงินหรือเปล่า
ก็มีสิ อ่ะ
คอยดูนะ อยู่นี่ เวบ
若别人做得到，管地厚与天高，自問同樣做得到，不懼誰來比武。親因我為求盡可報。